ใครมักกินแน่เนาะ แกงเห็ดขมเนี่ย กินกันเด้อ เอ้ย หอมหอมหอม สบายดีเพื่อนๆ เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวบัวคำสิพาไปแกงเห็ดขมเนาะจ้า ก่อนสิไปแกงเห็ดขมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวคำเด้อ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของสาวบัวเนาะจ้า เพื่อนใหม่กะรอแหน่เด้อจ้า เข้ามาแล้วอะ 2-3 วันก็ฮอดไปถึงเบิดสุผู้สุคน เพื่อนเก่ากะยังไปหาอยู่คือเก่าเนาะ ไปกะเบิ่งกะกดไลค์ให้เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า เข้าไปคลิปใดกะกดไลค์ให้หมด เฮาต้องซอยๆ กันเนาะเพื่อนๆ ของทุกอย่างเฮ็ดคนเดียวมันบ่สามารถสำเร็จได้ เฮาต้องซอยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน มันจึงสิสำเร็จไว กะไปเบิ่งวัตถุดิบกันเด้อเนาะจ้า ว่ามีหยังแหน่ ไปแกงเห็ดขมกันเด้อจ้า วัตถุดิบกันเด้อ แกงเห็ดขมมื้อนี้สิมีหยังแหน่ มีบักแข้ง บวบ สะอม แล้วก็พริกตำใส่กับกระเทียม ปลาร้า ผงรสดี แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวแช่น้ำ บ้านเอิ้นข้าวเบือ เฮาก็ไปเตรียมแกงกันเลยเนาะ น้ำก็เดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ไปในหม้อก่อน พริกที่เฮาตำใส่กับกระเทียมอะ เอาลงเลย
เอาไหม
จัก 3 ช้อน ผงรสดี 1 ช้อน ผงนัว แล้วแต่ไผมัก บ่มักก็บ่ใส่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มะขามเปียก หรือไผสิมักผักติ้วก็ซื้อผักติ้วมาใส่ได้ เก็บผักติ้วมาใส่ได้ แต่ว่านี่บ่มี ก็เลยเอาบักขามใส่ ตำข้าวเบือใส่แกงเห็ด ข้าวเบือที่เฮาหม่าไว้แช่ไว้ ข้าวเบือเฮาเอาน้ำใส่ให้มันละลายแล้วก็เทลงเลย ใส่มันสิเป็นก้อน ก็ใส่น้ำ เห็ดขมเฮาลงเด้อ เห็ดขมหรือเห็ดยูคา
เห็ดอะไรนะ
ยูคา แข้งบ่ใส่เบิดได้ ใส่บักแข้ง ที่ผ่าไว้ลืมแช่น้ำ ดำเบิดละ ก็แข้ง ใส่บักแข้งแล้ว แล้วก็งำไว้ก่อน ให้บักแข้งสุกก่อน เดี๋ยวจั่งตามไปด้วยมะบวบ ผักสะอมใส่ตอนสุกแล้ว เปิดหม้อ เห็ดแล้วก็หมากแข้งเฮาก็สุกแล้วเนาะ ก็มาใส่บักบวบต่อ ใส่บวบ สูตรสาวบัวคำทำกินเอง ง่ายๆ วัตถุดิบบ่หลายก็แซ่บได้ หอมหอม ละอุละอุ อยากกินมาโดนละ ตลาดเขาเพิ่งเปิด ตลาดห้วยขวางเพิ่งเปิด <laughs> งำไว้ก่อน บวบสุกแล้วจั่งมาใส่ชะอม เปิดเบิ่งหม้อ บวบก็สุกแล้ว ตามไปด้วยชะอม หอม ใครมักกินแน่นอ แกงเห็ดขมเนี่ย หอมหอมหอม กินกันเด้อ เอ้ย หอมหอมหอม แกงเห็ดเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมขึ้นโต๊ะไปกินกันเลยเนาะ ขอตัวไปซิมก่อนเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน แกงเห็ดแซ่บๆ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไปจ้า